ยินดีต้อนรับสู่ rov
สวัสดีชาวเกมมิ่งทุกๆคนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อยู่กับช่อง The One Gamer คลิปนี้ผมมาเล่นแวนแครี่นะ
เลือดสู้
ฝั่งเขามีสลิม
ดีกว่าเลือดซ่อน
ด้วงฟาร์มอเลตเตอร์ ผมจะเซตไอเทมแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะ ไม่ได้ออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับ ตีช้ากว่าไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ให้ได้ตีนะ แวนตีไปมันก็เจ็บนะครับ
มึนละสิ
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ฟิตใส่เลยเหรอ ได้อย่างเงี้ย
พุ่มไม้ด้วย
ฟิต อ๋อโดนแต่หอก หอกสลิมนี่จิตติด จี พี เอส หรือเปล่าเนี่ย โดนทุกรอบเลย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
กำลังไป ช่วยด้วย
พ่อทายสิว่าใครกำลังมา
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด รวมตัวไม้ด้วย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพื่อนเรียนต่อเหรอ
ดีมาก สลิม
อืม
ถอย
งี้ได้นะ สวยครับ
สุดยอด
โอเค เฮ้ย อืม ไม่ทันว่ะ
ถอย
เล่นแวนนะครับ ถ้าต้นเกมกดได้
An enemy has been defeated.
กดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวพอเลทเกมมามันเล่นยากนะ
รวมตัวเตรียมบวกโจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวสลิมเขาเป็นตัวเลทเกมด้วยนะครับ
เลือกสู้ดีกว่าเลือก
รวมตัว
An ally has been defeated.
ทายสิว่าใครกำลังมา
ถ่ายมาเถอะถ่ายไม่ได้
skill ultimate พร้อมแล้ว
อืม
แจ็คพอต
ระวังเลเตอร์จับนะเพื่อน เลเตอร์ อืม โดนจับปะ
An enemy has been defeated.
สวยครับ อย่างนี้ได้หมดเลยเนี่ย สวยครับ
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีคลิปเล่นนะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
อืม สลิมนี่ผิวจริงๆเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตีป้อมไปนะครับ
โจมตี
นี้
Your team has destroyed a tower.
ได้หมดแล้ว เนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอ้โหดวงมา
Shut down.
ถ้าดวงมาอย่างนี้ไม่รอดนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
โอ้ เทรนเราโคตรเอาอ่ะ
โหดเกิน
ได้ปะ ยังไม่ตายอีกเหรอ
ความเร็วอย่าง
An enemy has been defeated.
เดียวมันไม่พอหรอกนะ
เทรนเราโหดเกิน เทรนเราโดนครับ
An ally has been defeated.
ตีเดี๋ยวป้อมหมีตายนะ
An enemy has been defeated.
skill ultimate
โอ้ย
พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เราต้องแบบยืนดีๆนะ
skill ultimate
ระวังด้วงนะครับ
พร้อมแล้ว
ตีป้อมให้เพื่อนนะ เพื่อนตาย
An ally has been defeated.
เพื่อนบิดไม่ขึ้นเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
แยก buff ฟ้าศัตรูเลย
ไม่เล่นต่อ โอ้โห
Enemy double kill.
ไม่น่าเล่นเลยครับเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
มีเพื่อนปะ
ถอย
ไม่กล้าเล่นอ่ะ อืม
ระวังพุ่มไม้
มีเพื่อนนะมั้ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปิดจ็อบ
เอาดิ นั่นไง โอ้นึกว่าจะมีเพื่อน
ดูแลป้อมด้วย
บ้าเอ้ยอุตส่าห์กลัวตั้งนาน
รวมตัว ถอย
ใครกำลังมา
Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ได้ปะ
แจ็คพอต
อืม
เอาไปกิน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห flicker ไม่ออก
ไม่ทัน ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Shut down. An enemy has been defeated.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว เสมอ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เอา dark ต่อได้
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ด้วงเอามังกรอยู่นะ ไปปิดเพื่อนได้ปะ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
เฮ้ยเทน
โจมตี รวมตัวดู เหตุ
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยครับ เฮ้ยอย่างงี้ได้เนี่ย สวย
You have defeated an enemy.
เขาไม่ได้เอาตัว ใหม่มาโลมนี่
จงสู้อย่าง
Your team has destroyed a tower.
วิ่งไปเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ป้อมบนแตกนะ เฮ้ยอย่างงี้
สิ
อย่างงี้ตายนะครับ
An enemy has been defeated.
สวย
Double kill.
โอ้ยโดนจับ
skill ultimate เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เจ็บมันนะ
skill ultimate
Your team has destroyed a
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ย
tower.
เอาไปกิน
อุ้ย
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated.
ตายหมดตายหมด เพื่อนเล่นเหรอ
An ally has been
โอ้เล่นไม่ได้เหรอ
ตีป้อมศัตรูเลย
defeated.
ขอโทษด้วย
เฮ้ยสวย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
ถอย
โอ้ยนิดเดียวเองโหย ถ้ามีเพื่อนตามด้วยนะได้หมดอันเนี้ย
โจมตี Abyssal Dragon สัญญาณเน็ตปกติ
น่าจะตายนะป่าเขา
An enemy has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้นี้มีคนนำผมเข้าบ่อนะ ได้หมดเลยนะ พันเล่นนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้ย
Ultimate.
อย่างนี้ได้หมดเลยเนี่ยจับยัง
Enemy double kill.
ขอโทษด้วย
โอ้ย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 ไม่ถึง เฮ้ยตันโดนอย่างนี้ตาย สวยครับ
Defeated an enemy.
โดนเตียวหอก จี พี เอส ของสลินอยู่เนี่ย
Destroyed a tower.
ตันโดนปะ โอ้ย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 
Has destroyed a tower.
ฆ่าคนดี โอ้ ห่วงฆ่าบ้าเอ้ย ตายสุดท้าย
Double kill.
ตายตอนจบ
Victory.
ก็ตอนนี้ขึ้นคอนมา ยี่สิบเอ็ด ดาวเลยนะครับ เราได้ เอ็ม วี พี ไปนะเกมนี้ แวนก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ คอนกว่า มันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ขนาดในการแข่งเขายังเอาไปเล่นกันเลยนะ ก็ผมว่าโหดมากนะ แวน แล้วยิ่งเป็นช่วงต้นเกมนะครับ ไม่ต้องมีของอะไรเยอะนะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ skill play อะไรเยอะนะครับ เป็นตัวที่โหดมากนะ สกอร์เกมนี้นะครับ ฆ่าไป แปด ตัวนะ ตาย สี่ ก็ assist ไป สิบเอ็ด นะครับ ได้ เอ พี ได้ เอ็ม วี พี ของเกมไป ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ